ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเจนุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ เจให้เด่นที่หนึ่งฟันที่หนึ่งค่ะ ชุดสองตัว หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สองเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็เน้นอัดที่ สองหก นะคะ ชุดสามตัว สองเก้าหก และ สองหนึ่งเก้า แนวทางโดยเจนุกบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ